ไปซ้อมมานะครับผมไปซ้อมมากับพ่อไปถ่าย VTR มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิเดินทางนะครับ ผมเดินทางเข้านครปฐม
เราอยู่ไปไหนครับ
เขาสิไป ร่วมงานครับผมร่วมงาน
ร่วมงาน
ร่วมงานนั่น
เปิดตัวซีรีส์บอก
ครับผมซีรีส์ของแกรมมี่นะครับผม พี่มันลูกทุ่งนะครับ
ใช่แล้วก็จะได้ไปเดินพรมดงพรมแดงที่เดินนะอยู่ที่ไอคอนสยามนะฮะ
ใช่ครับผมเจอกันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจนะเด้อครับผม
จะมุ่งลาน้องยูริ
มื้อเอื้อนบ่าย 3เป็นต้นไปนะครับผมบ่าย 3เป็นต้นไปก็ลงทะเบียนได้แล้วนะครับผมใจเต้นตุ๊บๆอีกแล้วเนี่ยครับผม
เออ หมองเก้าเนาะ
แมน
เออหมองดาราเราไปกันนะฮะโอเค ออกเดินทางได้นะฮะผมก็จะถึงกรุงเทพประมาณตี 4ตี 5
ได้ครับ
หรือเปล่า
เจอกันนะครับ
เจอกันครับกรุงเทพนะฮะ
เบิ่งเอาพ่อคอนมื้อนี้แม่หนองมีแอดมินเป็นพ่อคอนเด้อถ่ายคลิปให้ได้อจ้าพ่อคอนใจดีนะ อันนี้เป็นบักนาวที่พ่อคอนปลูกไว้อยู่สวนแม่หนองเด้อจ้าเป็นมะนาวยักษ์อีพ่อคอนได้พันธุ์มาซื้อมาจากตลาดเกษตรเด้อพี่น้องมะนาวยักษ์เนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเบิ้งไทยพี่น้องเบิ้งแน่ มื้อนี้แม่หนองสิพามาเบิงมะนาวยักษ์นะคะ ว่ารสชาติมันเป็นไงแม่หนองสิปาดให้ FC เบิ้งเด้อแต่แม่หนองทดลองแล้วนะ เนี่ย หอมมากนะคะกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหาร หรือเอาไปทำแดงโซดามะนาว ทำได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะประโยชน์ของมะนาวมะแม่หนองสิพากิน นี่คือลูกมะนาวยักษ์นะคะ ปกติแล้วมะนาวมันสิหน่วยซ้ำนี่บ่พี่น้องแต่นี่มันหน่วยใหญ่พ่อคนได้พันธุ์มาจากตลาดเกษตร เพิ่นปลูกให้แม่หนองนี่แม่หนองสิ เอาไปใบทา ทำบุญวันที่24มันสิหอดบ่ต้นมันหักเพิ่นเลยตัดมาก่อนเด้อพี่น้อง ประโยชน์ของมะนาวนะ แม่หน่องจะเอาเคล็ดลับมาบอก อันดับแรกเด้อประโยชน์ของมะนาวของน้ำมะนาวนะคะ ก็คือวิตามินซีเต็มๆอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวิตามินซีจากธรรมชาติจากมะนาวเลยนะคะ ประโยชน์ของมะนาวอีกนะคะ พี่น้อง ถ้าใครนะคะ อยากจะลดหุ่นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะกินเพื่อลดหุ่นได้ เพราะว่าน้ำมะนาวที่จะช่วยทำให้เราย่อยสลายอาหารที่เขากินเข้าไปมันย่อย เร็วมันก็จะทำให้เราเนี่ย ไม่ได้มาเป็นไขมัน ในคอเลสเตอรอลก็ไม่มีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากจะจ่อยนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำนะ บอกตัวเองได้ดิพี่น้องบัดนี้ได้บักนาวเราบอกค้อนมากินทุกมื้อนะ กินเช้าก็ได้ กินก่อนนอนก็ดีนะคะ กินกับน้ำเย็นก็ได้หรือน้ำ ธรรมดาก็ได้ อันนี้พอค้อนเพิ่นเอาน้ำต้มสุกมาให้แม่หนองนะคะ การกินน้ำมะนาวที่ถูกต้องก็คือไม่ให้ผสมน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลก็จะทำให้เรา เป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นนะคะ การกินน้ำมะนาวนี่ก็คือกินให้ถูกวิธีคือเราจะเอามะนาวผ่าลงแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็กินเลยนะคะ 1วิตามินซี 2ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ย่อยสลายอาหารที่เรากินเข้าไป เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประโยชน์ของน้ำมะนาวมีหลายของแต่แม่น้องจำได้ซ้ำนี่พี่น้อง เอาเป็นว่าผู้ใดอยากลดหุ่นมา อันนี้มะนาวยักษ์นะ เดี๋ยวเข้าสิผ้า FC เพียเดี๋ยวพี่แม่น้องสิปาดให้เบิ้งนะ ป้าดพี่น้องบักนาว ปาดให้เบิ้งเบิ้งแม่พี่น้องเบิ้ง บางคนอาจจะว่าเป็นอะไรนะส้มโอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะนี่มาที่นี่แม่หน่องจะพากินน้ำมะนาวก่อนนอน พอว่าวังหันพอค้อนพาแม่หน่องกินข้าว กินน้ำมะนาวให้ถูกต้องคือไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ นี่ นี่ แม่หน่องสิบีบเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ อุ้ยน้ำเยอะนะนี่อุ้ยหอมมากเลยนะพ่อคอนี่นี่นี่ นี่บีบน้ำลงไปแล้วนะ บีบน้ำลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ
นิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เราก็ค้นนะพี่น้องมาที่นี่ อันนี้คือกินน้ำมะนาวอย่างถูกต้องนะคะ แต่ถ้าใครมีน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถเอาน้ำผึ้งมาผสมได้นะคะ น้ำผึ้งมะนาวก็จะมีประโยชน์นะคะ ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ ความดันเบาหวานนะคะ ประโยชน์หลากหลายดีเด้ FC นี่น้ำมะนาวนะคะแม่หน่องกับศิลาไล่เกลือ อันนี้คือน้ำต้มสุกที่พ่อคอนเตรียมให้แม่หน่องนะ ถ้าใครมีน้ำผึ้งก็สามารถเอาน้ำผึ้งมาหยดได้จะเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาว มือนี้นะน้ำเจ้านี่หวานหวานเพราะว่าพ่อคอนเป็นคนเอาน้ำมาให้แม่หน่อง นี่กินนะพี่น้องนี่น้ำมะนาวนะคะ นี่แม่น้องบีบนี่นี่เอาอีกก็ได้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่น้ำเลยนี่ตะกี้นี่ รสเป็นไหนหัวพี่น้องเปรี้ยวกว่ามะนาวธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นงานงานบุญงานบวชพอดีงานกฐินแม่น้องแม่น้องเสียวไปใส่บุญกฐินเอาใส่ลาบหัวหนาสิแซ่บเพราะว่ากลิ่นของมะนาวนี้หอมชื่นใจหอมหอมพี่น้อง กินแล้วเด้อ ยกโป้แถมก้อย น้ำมะนาวที่ถูกต้องคือ ไม่ต้องใส่น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ เมื่อกี้แม่หน่องเหยาะเกลือไปนิดนึง อันนี้คือมะนาวยักษ์ ที่แม่หน่องปาดแล้วนี่ค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจ ผู้ใดอยากทดลองมาได้ที่สวนนะคะถามมันบ่เหมือนก่อนเด้อ เนี่ย มะนาวที่พ่อคอนปลูกไว้จ้ามะนาวยักษ์ที่บ้านสวนแม่หน่องนะคะ บ๊ายบาย